มันไกลเกินอ่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆกันดิ
โอ้ยไกลกันเลยโกง
ตัวมันยังสูงอ่ะ
สินไม่ได้หรอกเสียง ว่าขยับเข้ามาใกล้
โดนแล้วโดนแล้วโดน
โอ้ยการเป็น ไอตัวเป็นเด็ก
ไปเลยแก
ไอตัวยังไม่จับเลย
ไอ้ดู
อีตัวมึงจงใจไม่หรอก มึงจงใจไม่หรอก
ได้ได้ได้
มาใกล้ๆไกลเกิน
อยู่ใกล้ๆกันหน่อย
อย่าไปดิ ไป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  ไอเฟน
ได้ ตัวเราต้อง
ไอ้สินมันสุติ
เรื่องมากนี่นะ
คุณรู้
อะไร
พักพักพัก
เขาก็มันเป็นง่ายๆ
เอาป๊อปรับหน่อยพี่ สินโอ้โหแล้วให้สินก็ได้แล้วนาย ด้วยเอา ใจไว้ตัวเข้ามาอีกที
แล้ววงอย่างเบลเลอร์อะ
ยากแล้ว ถ้าถ้าหวานกันยากแล้วเนี่ย เขาสั้นมาก เขาสั้นมากหวายสั้นมากนะตอนนี้ ไอทีไอทีก็กินแล้วไล่
มันจุ่มตัวไง
อะไรแล้วเด็กก็ไปแย่งเขาเลยเลยสิ มีคนคิว โอ้มีได้
ข้างล่างแบบเหมือนโคลนๆนะมีทรายอะ
มีอะไรอยู่ตรงนั้นมันขุด
ปั๊บเออเออเออ
ผ่านด้วยเอาไป
ดูมันเล่นกัน
แล้วมึงเป็นเลย
เอาอย่างนี้เลยเหรอวะ
<laughs>
อย่างนี้เลยเหรอวะ
ใครแกล้งใครว่าเขาโกงเอง
เอาคุณรู้เนี่ยถ้าโดนจอเป็นเลย
เป็นเลยดิโดนลง